วิเคราะห์บอลวันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอล สาม คู่ด้วยกัน เริ่มจากลีกสวีเดนออตเวนคาน ระหว่าง เอ ไอ เค โซนาพบกับ จี เอ ไอ เอส เอ ไอ เค โซนามีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเล่นในบ้าน โดยชนะถึง ห้า นัดจาก เจ็ด นัดในฤดูกาลนี้ และทำประตูได้ถึง สิบแปด ลูก เฉลี่ย สอง ประตูต่อเกม นอกจากนี้ยังเคยเอาชนะ จี เอ ไอ เอส ในบ้านมาแล้ว ห้า ครั้งติดต่อกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของ เอ ไอ เค ในขณะที่ จี เอ ไอ เอส มีผลงานนอกบ้านที่ย่ำแย่ แพ้ไปถึง ห้า นัดจาก เจ็ด นัด และทำได้เพียง หนึ่ง ประตูจาก สี่ นัดหลังสุด ซึ่งแพ้ทั้งหมด สถิตินี้ส่งผลให้ จี เอ ไอ เอส ต้องดิ้นรนอยู่กลางตารางคะแนน แม้ว่าจะเพิ่งเอาชนะ เอ ไอ เค มาได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ในนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้าน แต่เมื่อต้องมาเยือนถิ่นของ เอ ไอ เค ก็คาดว่าจะพบกับความยากลำบาก คาดการผลการแข่งขัน เอ ไอ เค โซนาน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์ผลบอลคู่ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel บ้านฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ถัดมาเป็นคู่ในลีกเดนมาร์กซูเปอร์ลีก ระหว่างบอนบี้พบกับเวเจิล โดย สี่ ใน ห้า นัดหลังสุดที่พบกัน ทั้งสองทีมต่างทำประตูได้ทั้งคู่ บอนบี้เพิ่งเสมอกับสโมสรไวบอร์กในนัดเปิดฤดูกาลด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม โดยทำประตูตีเสมอได้ถึง สาม ครั้ง รวมถึง สาม ประตูที่เกิดขึ้นหลังนาทีที่ เก้าสิบ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ นอกจากนี้บอนบี้ยังถล่มทีมคู่แข่งในรายการยุโรปมาด้วยสกอร์ หก ประตูต่อ ศูนย์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวรุกของพวกเขากำลังร้อนแรง ส่วนเวเจิลก็มีสถิติทำประตู สิบสอง นัดจาก สิบสี่ นัดหลังสุด แม้จะแพ้ทีมแรนเดอร์ในนัดเปิดฤดูกาลด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง แต่ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาสามารถทำประตูได้แม้ในเกมที่ยากลำบาก การที่ทั้งสองทีมมีแนวรุกที่แข็งแกร่ง แต่แนวรับที่ยังมีช่องโหว่ทำให้คาดการณ์ได้ว่าน่าจะเป็นเกมที่มีประตูเกิดขึ้นเยอะ คาดการณ์ผลการแข่งขันอาจจบลงด้วยผลเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง ปิดท้ายด้วยคู่จากลีกสวีเดนซูเปอร์เรตเทนระหว่างเฮลซิงบอร์กพบกับออสเตอร์ ออสเตอร์กำลังมีฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ชนะมา สาม นัดติดต่อกันในลีก และทำไปถึง สิบ ประตู รวมถึงเคยถล่มเฮลซิงบอร์กมาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ในการพบกันครั้งล่าสุด นอกจากนี้ออสเตอร์ยังชนะนัดเยือนครั้งล่าสุดด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ที่สนามเทเลบอร์ก แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความมั่นใจสูงในการเล่นนอกบ้าน แม้เฮลซิงบอร์กจะทำผลงานได้ดีเมื่อเจอทีมท้ายตาราง โดยชนะถึง สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดในลีก แต่เมื่อต้องเจอทีมอันดับ สอง อย่างออสเตอร์ก็อาจจะเจอปัญหา อย่างไรก็ตาม เฮลซิงบอร์กก็ยังทำประตูได้ถึง แปด ประตูใน ห้า นัดหลังสุด แสดงให้เห็นว่าแนวรุกของพวกเขาก็ไม่ธรรมดา คาดว่าทั้งสองทีมน่าจะทำประตูได้ในเกมนี้ คาดการผลการแข่งขัน ออสเตอร์น่าจะบุกมาเอาชนะได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใคร แค่กดไลค์ กด Subscribe Channel บ้านฟุตบอล เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกการอัปเดตในวงการลูกหนังทั่วโลกแล้วครับ